หลังจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ออกแนวทางห้ามพระภิกษุและสามเณรเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองแต่ยังพบว่ามีผู้ที่แต่งกายเป็นพระเข้าร่วมชุมนุมซึ่งบางส่วนเป็นพระปลอมที่สวมชุดพระมาร่วมชุมนุมจากนั้นหนึ่งในพระที่เข้าร่วมชุมนุมกับคณะราษฎร 2563 คือพระปัญญาสีสันจากวัดญาณสังวรารามจังหวัดชลบุรีท่านได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าตั้งแต่วันแรกๆที่อาตมาถูกยัดข้อหา 112 จำแลงด้วยพรบคอมอาตมาปรึกษากับทุกๆคนที่อาตมาคิดว่าท่านเหล่านั้นน่าจะให้คำปรึกษาแก่อาตมาได้กับสสก็คุยหลายท่านกับครูบาอาจารย์มหาวิทยาลัยก็คุยหลายท่านกับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองก็คุยหลายท่านกับผู้ลี้ภัยทางการเมืองก็คุยหลายท่านทุกท่านก็มีน้ำใจกับอาตมาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำบ้างก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมปลอดภัยแล้วใช่ไหมอยู่ในวัดอาตมาไม่สามารถเล่าเรื่องที่ตนเองถูกกระทำได้ถ้านึกไม่ออกก็ให้ดูตัวอย่างที่เป็นพลทหารตำรวจชั้นผู้น้อยทำไมพวกเขาต้องปิดปากตัวเองทั้งๆที่ตนเองเป็นผู้กระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่ออาตมามีความพร้อมระดับหนึ่งที่จะบอกสังคมว่าอาตมาถูกระบบรัฐราชการรวมศูนย์กลั่นแกล้งรังแกอาตมาก็ลงข้อมูลในเฟซตัวเองฝากโพสต์ไปทางกลุ่มต่างๆแอดมินที่อยากช่วยเขาก็อนุมัติโพสต์ทั้งพระและโยมก็เมตตาช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยให้ความเห็นสำนักข่าวก็เมตตาเขียนข่าวให้จนกระทั่งวันนี้อาตมาจำเป็นต้องใช้เงินก้อนหนึ่งเพื่อให้มีชีวิตที่ปลอดภัยขึ้นซึ่งก็มีโยม3ท่านเอ่ยวาจาปวารณารวบรวมทานน้ำใจของสาธุชนผู้ไม่ทอดทิ้งธุระในความอยุติธรรมของบ้านเมืองนี้มีกำลังทรัพย์ที่เหลือพอสำหรับการกระทำจาคะช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากโดยที่ตนเองไม่เดือดร้อนภิกษุถูกฝึกมาโดยพระธรรมวินัยถ้าโยมไม่เอ่ยปากปวารณาให้ขอจตุปัจจัยพระภิกษุจะขอเป็นการเฉพาะเจาะจงไม่ได้อาตมาจึงไม่ขอ
สวัสดิการเนี่ยเป็นเรื่องของประชาชนคนนะครับ อาตมามีความรู้สึกว่า ประเทศที่ไม่มีรัฐสวัสดิการเนี่ยมันจะทำให้มีความเหลื่อมล้ำในหมู่ประชาชนสูงก็เป็นบ่อเกิดของปัญหาอาชญากรรมและมูลเหตุที่จะทำให้ความเหลื่อมล้ำลดลงคำตอบก็คือรัฐสวัสดิการ
inbox ไปบอกใครๆว่าอาตมาต้องการจตุปัจจัยเว้นไว้แต่โยมที่ปวารณาให้อาตมาเอ่ยปากขอได้อาตมาจึงจะขอ
รัฐสวัสดิการเนี่ยเป็นเรื่องของประชาชนคนนะครับอาตมามีความรู้สึกว่าประเทศที่ไม่มีรัฐสวัสดิการเนี่ยมันจะทำให้มีความเหลื่อมล้ำในหมู่ประชาชนสูงมันก็เป็นบ่อเกิดของปัญหาอาชญากรรมและมูลเหตุที่จะทำให้ความเหลื่อมล้ำลดลงคำตอบก็คือรัฐสวัสดิการครับ